สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 25 เดือน 8 นะ เดือน สิงหาคมปีพระพุทธศักราช 2563 หมอนกยาไทยก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะคุยกันในเรื่องสาระวิชาการในเรื่องสูตรสมุนไพรสระผม คลายเครียดนะครับ สูตรสมุนไพรสระผม คลายเครียด เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีคนที่มีปัญหาในเรื่องปวดหัวไมเกรน มากขึ้น และบางคนก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ อันนี้ก็เกิดจากความเครียดส่วนหนึ่ง แล้วก็เกิดจากปัจจัยแวดล้อมหลายๆเรื่องนะ โดยเฉพาะ เรื่องการดูข่าวนี่แหละ มันก็ทำให้เกิดความเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัวนะ หลายคนไม่รู้ตัวบอกเอ้ยฉันก็ไม่ได้เครียดนะ ไม่ได้ มีปัญหาอะไร แต่จากการที่เราเนี่ย ดูข่าวเยอะๆเนี่ย มันจะสะสมไปครับ ข่าวในทุกวันนี้มันเป็นในแง่ที่ไม่ได้สร้างสรรค์นะครับ ไม่ได้ทำให้เรา อยากจะทำมาหากิน มีแนวทางในทางแก้ปัญหาชีวิต ข่าวพวกนี้น้อย ปัจจุบันนี้เราจะเจอกันเอาฆ่ากัน ลูกฆ่าแม่ ขับรถปาดหน้า ยิงกัน สามีภรรยาทะเลาะตบตีกัน ฆ่ากัน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องที่เราพบกันทุกๆวัน แล้วว่าเวลา เราฟังข่าวเนี่ย หมอนกก็จะสังเกตว่าคนที่มาจัดรายการข่าวนี้ก็จะพยายามจะ นำเสนอข่าวพวกนี้ มากเลยท่านลองสังเกตดูฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่จิตใจไม่มั่นคงไม่อยู่ในความสงบเนี่ย ให้รีบเปลี่ยนนะอย่าไปดูนะครับว่ามันจะค่อยๆสะสมบ่มเพาะทำให้ เกิดความเครียด อยู่กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว จะทำให้เราเกิดปัญหาปวดหัวนอนไม่หลับ หลายเรื่องนะครับหลายเรื่อง เอามาเข้าเรื่องในเรื่องของสมุนไพร สระผมกัน เดิมเนี่ยหมอนกเคยแนะนำในสูตรสมุนไพรสระผมหลายสูตรมาแล้วแต่นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งก็จะ มีเพิ่มเติม สมุนไพรเข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับอ้าวเริ่มอันที่หนึ่งเลยสมุนไพรสระผมคลายเครียดเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะท่านทำความเข้าใจให้ดีนะครับ แบ่งเป็นสองส่วน เราต้องเริ่มทำส่วนที่หนึ่งก่อน ส่วนที่หนึ่งประกอบด้วย1สมุนไพรคือใบขี้เหล็ก สดๆเลยนะ ใช้ใบขนาดกลางๆถ้ามีดอกด้วยจะยิ่งดีนะครับ เอาสดๆมาชั่งให้ได้1ขีดใช้สดนะครับไม่ใช้แห้ง เพราะว่าสรรพคุณยาในเรื่องสดเนี่ยจะมีคุณภาพมากกว่า ใช้สด1ขีดเอามาชั่งน้ำหนักให้ได้1ขีดหรือว่า100 กรัม ส่วนที่สอง จะใช้ต้นตะไคร้ที่เราใช้แกงนั่นแหละ ประมาณ3ต้น ต้นตะไคร้ที่เราใช้แกงนี่นะ3ต้นถ้ามีปลูกไว้ที่บ้านก็จะยิ่งดีเพราะจะไม่ค่อยมีสารปนเปื้อนนะครับแต่ถ้าจำเป็นไม่มีปลูกไว้ไปซื้อเขาก็ได้ก็ไม่ได้ น่ากลัวอะไร เอามาสัก3ต้นแล้วก็ทุบให้แตกๆหน่อยเวลาต้มสมุนไพร สรรพคุณยาก็จะได้ออกมานะครับใช้3ต้นสดๆนะครับ อันที่3อันนี้ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะไม่ต้องกังวลก็คือใบทองพันชั่ง สดๆเหมือนกัน7ใบ7ใบใบทองพันชั่ง7ใบ อันที่4น้ำสะอาดทั่วไปนั่นแหละครับน้ำสะอาด 1.5 ลิตรหรือว่า1ลิตรครึ่ง หรือว่าถ้ามีตาชั่งก็ชั่งไป1โลครึ่งหรือง่ายที่สุดก็ไปซื้อน้ำขวดที่เขากรองขายอยู่นั่นแหละขวดใหญ่นั่นแหละนี่ก็คือลิตรครึ่งข้างขวดก็จะเขียนไว้นะครับ ส่วนที่หนึ่งเนี่ยมีส่วนประกอบอยู่4อย่างนะหมอนกจะทวนนะใบขี้เหล็กสดๆอันนี้มีสรรพคุณในเรื่อง ช่วยทำให้ศีรษะเย็นแล้วก็คลายความเครียดได้ดี ขจัดเชื้อราที่หนังศีรษะได้ด้วยนะใบขี้เหล็กเนี่ยนะครับสรรพคุณของเขา อันที่สอง ตะไคร้ต้นตะไคร้ที่เราใช้แกงนั่นแหละ3ต้น อันนี้สรรพคุณของเขาก็คือจะมีความหอมจะช่วยคลายความเครียด และจะทำให้ผมนั้นเงางาม อันที่สามใบทองพันชั่ง ใช้สัก7ใบไม่ต้องใช้มากนะครับใช้สัก7ใบกลางๆไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไป ทองพันชั่งนี้จะมีสรรพคุณในเรื่อง ขจัด ความที่เป็นเม็ดผดผื่นคันที่หนังศีรษะแก้คันได้ดี อันที่สี่น้ำก็เป็นการที่จะดึงสรรพคุณของสมุนไพร เข้ามาไว้นะครับ ได้สมุนไพรทั้งหมดแล้ว3ชนิดรวมกับน้ำ เอาทีนี้วิธีการทำหาหม้อสแตนเลสต้องเป็นหม้อสแตนเลสนะครับทำไมไม่ใช้หม้อทั่วไปเพราะว่าหม้ออลูมิเนียมเนี่ยบางครั้ง จะถูกสมุนไพรบางชนิดกัด จะเกิดสารตะกั่วและเป็นอันตรายเราจึงควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อนฝึก ใช้เป็นหม้อเคลือบหรือหม้อสแตนเลส ทำให้เป็นนิสัยก็จะได้ปลอดภัย ตลอดเวลานะครับ ได้หม้อสแตนเลสมาแล้วก็เทน้ำไปเลย1 ลิตรครึ่ง ปิดฝาหม้อให้เรียบร้อยต้มน้ำให้เดือดก่อนต้มน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วใช้ไฟกลางๆท่านจึงใส่สมุนไพรทั้งหมดลงไป ใส่ตั้งแต่ใบขี้เหล็ก ต้นตะไคร้แกงและก็ใบทองพันช่างใส่ลงไปปุ๊บใส่ปุ๊บต้องปิดฝาทันทีนะครับไม่งั้นสรรพคุณยาจะ ระเหยหายไปในอากาศ ต้มต่อไปไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนนิดนึงให้ปุดๆไม่ต้องเดือดพล่านนะแต่ตอนน้ำเดือดเนี่ยให้เดือดพล่านพอเดือดพล่านเสร็จใส่สมุนไพร แล้วก็รอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หรี่ไฟให้ปุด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 ไปไม่ต้องเปิดฝานะระหว่างที่ใส่สมุนไพรห้ามเปิดฝา ต้มไฟกลางๆค่อนข้างอ่อนเนี่ย ไปประมาณสัก10 นาทีไม่ต้องต้มมากกว่านี้นะต้มไปประมาณ10 นาทีจับเวลาไว้ด้วยก็ดีนะครับ10 นาที แล้วก็ ท่านก็ดับไฟ ให้เรียบร้อยฝายังไม่เปิดเช่นเดิมแล้วก็ รอเวลาไว้30 นาที30 นาทีจึงกรองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำนะครับไม่เอาเนื้อสมุนไพรไม่ใช้แล้วเราเอาแต่น้ำของเขาเนี่ย มาใส่หม้ออีกใบหนึ่ง ใส่หม้ออีกใบหนึ่งเพื่อจะต้มเป็นครั้งที่สอง ในส่วนที่สองเราจะต้องมีสมุนไพร ก็คือหนึ่งอันนี้เป็นส่วนที่สองแล้วนะกรองน้ำส่วนที่หนึ่งมาแล้วใส่หม้อไว้แล้ว เราก็จะเป็นการทำส่วนที่สองก็คือ หามะกรูดสดมา5 ลูก ลูกกลางลูกใหญ่ลูกเล็กแล้วแต่ให้ลูกแก่จัดๆผิวหนาๆย่นๆจะยิ่งดีนะครับใช้5 ลูกหั่นเป็นแว่นๆใช้ได้ทั้งเม็ดและก็ทุกอย่างในมะกรูดไม่ต้องเอาเม็ดออกเลยนะครับเพราะว่าเม็ดของมะกรูดเม็ดของมะนาวเนี่ย จะมีสรรพคุณในเรื่องสมานแผลได้ดีนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือมะกรูด5 ลูกหั่นเป็นแว่นๆใส่หม้อลงไปเลย ส่วนที่สอง ก็คือ มะนาว1 ลูกเช่นกันหั่นเป็นแว่นๆใส่รวมลงไป อันที่สามหาดอกอัญชันสดๆก็ได้แห้งก็ได้ ประมาณ20 ถึง 50 ดอกบางคนชอบเข้มข้นมากก็ใส่50 ดอก แต่อย่าใส่เยอะกว่านี้นะเพราะว่าบางทีจะข้นเกินไปแล้วก็อาจจะทำให้เสียได้เร็วขึ้นนะครับใส่สัก50 ดอกเนี่ยกำลังดีนะครับสดก็ได้แห้งก็ได้ ใส่ลงไปในหม้อ อันที่สี่ขิงแก่สดหั่นเป็นแว่นๆบางๆไม่ต้องหนาเพราะว่าใส่มากจะทำให้ร้อนหนังศีรษะได้ใส่บางๆขิงแก่สด5แว่นหั่นไปเลยทั้งเปลือกเลยนะครับ5แว่นใส่ลงไปสรรพคุณที่ต้องใส่ขิงแก่สดนั้นเพราะว่าจะไป ช่วยกระตุ้น ทำให้รากผมแข็งแรงสำหรับคนที่มีอาการผมร่วงก็จะช่วยได้ดีนะครับ ใส่ลงไป ในหม้อซึ่งมีน้ำในส่วนที่หนึ่ง รออยู่แล้วนะในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้น้ำเท่าไหร่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับจะได้ ไม่ถึงลิตรครึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาต้มก็จะมีระเหยไปส่วนหนึ่งอยู่ในสมุนไพรสักส่วนหนึ่งหรือบางคนต้มแล้วได้มากกว่าเดิมก็ได้ถามว่าอ้าวมาได้ยังไงมากกว่าเดิมก็เพราะว่ามีน้ำจากใบขี้เหล็กมาปนอยู่บ้างมีจาก สมุนไพรของตะไคร้บ้างอะไรพวกนี้ก็จะออกมาได้เหมือนกันแล้วแต่วิธีการต้มหรือว่า ความละเอียดละออของผู้ทำนะครับเมื่อได้น้ำตรงนั้นมาแล้วเนี่ยก็ใส่สมุนไพรที่ว่ามีมะกรูด5ลูกมะนาว1ลูกอัญชัน 20-50 ดอกขิงแก่สด5แว่น ใส่ลงไป พอใส่ลงไปเรียบร้อยปิดฝาเช่นเดิมนะครับปิดฝาเสร็จก็ ต้ม ใช้เวลาต้มประมาณ30 นาทีอันนี้ต้มก็ต้องเหมือนกันนะพอเดือดแล้วก็หรี่ไฟ อ่อนๆนะครับให้ปุดๆนะ คำว่าอ่อนๆนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่ปุดนะต้องมีน้ำปุดๆนิดนึงดูที่ไอน้ำต้องมีไอน้ำพุ่งขึ้นมาจากฝาหม้อ ต้มไปสัก 30 นาทีอันนี้ต้องต้มนานเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามาปั่น30 นาทีเสร็จดับไฟห้ามเปิดฝานะครับดับไฟแล้วรอไว้อีก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วจึง นำสมุนไพรทั้งหมดที่มีมะกรูดมะนาวอัญชันและขิงนั่นแหละ ใส่เครื่องปั่นหรือบางทีถ้า3 ชั่วโมงแล้วยังไม่ค่อย เย็นนักก็รอให้เขาหายร้อนให้ดีๆก่อนแล้วก็ปั่นทั้งน้ำทั้งเนื้อลงไปเลยให้ละเอียด พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เอาใส่กระชอนที่เป็นลวด แล้วก็ค่อยๆขูดขูดขูดออกไปเขาก็จะเป็น ครีมเหลวๆไหลลงมา ก็จะเป็นยาสระผมสมุนไพรคลายเครียดนะครับ จบละขั้นตอนมีแค่นี้ท่านก็สามารถบรรจุใส่ขวดน้ำดื่มก็ได้เนี่ยแหละใส่ขวดแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นหรือจะแบ่งเป็นขวดเล็กๆก็ได้นะครับ ทีนี้วิธีใช้ หลังจากทำเสร็จแล้วแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะสระผมจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ตามก็เอาออกมา ทำผมให้เปียกแล้วก็เทใส่ฝ่ามือ แล้วก็ ชโลมลงไปบนหนังศีรษะของท่านแล้วก็ต้องนวดนะวิธีนวดหนังศีรษะเนี่ยเป็นการกระตุ้นรากผมและทำให้สมุนไพรเนี่ยแทรกซึมเข้าไป กลิ่นก็จะหอมเป็นธรรมชาติไม่มีสารเคมีเจือปนเลยไม่มีสี ที่เป็นสารสังเคราะห์ไม่มีกลิ่นสังเคราะห์เลยเป็นกลิ่นหอมแบบธรรมชาติมากๆสระไปดมไป <coughs> นวดไปนะครับถ้ามีเวลามากก็ทำมากๆนั่ง หาเก้าอี้ไปนั่งในห้องน้ำแล้วก็สระไป ประมาณสัก 3-5 นาทีสระไปนวดไปเกาไปด้วยก็ดีนะครับเอาเล็บเกาๆไปบนหนังศีรษะเรานั่นแหละคนที่มีปัญหา เม็ดผดผื่นคันขึ้นที่หนังศีรษะก็จะค่อยๆลดลง 3-5 นาทีแล้วก็ล้างออก แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งทำสัก2 ครั้ง ต่อวันนะครับ ทำสัก2 ครั้งแล้วก็ จบละขั้นตอนแต่สำหรับบางท่านที่บอกว่ามันรู้สึกไม่สะอาดเพราะมันไม่มีฟองเป็นของธรรมชาตินะครับไม่มีฟอง เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็คือใช้ สมุนหลังจากเราสระไป2 ครั้งแล้วใช่ไหมเราก็ใช้ครั้งที่3นี้เราก็ใช้สมุน ยาสระผมที่ท่านใช้เดิมอยู่นั่นแหละ ที่ท่านเคยใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่มีฟองนั่นแหละก็สระซ้ำตามไปเพื่อ ให้รู้สึกว่าสะอาดขึ้นแต่หลายคนเขาก็ไม่ได้ใช้นะเขาใช้จนชินแล้วเขาจะติดใจว่าไม่ต้องใช้สารเคมีแล้ว แต่สำหรับบางคนที่ใช้ใหม่ๆอาจจะรู้สึกไม่สะอาด ก็ใช้แชมพูที่ท่านใช้อยู่เดิม ได้นะครับ แล้วก็สระออกเป็นครั้งที่3อันนี้ก็คือวิธีการ ทำบ่อยๆต่อเนื่องทุกวันทุกวันประมาณสัก1 เดือน ก็จะรู้สึกว่าอาการปวดหัวไมเกรนมึนงง นอนหลับยากจะดีขึ้นภายใน7 วันแรกที่ท่านใช้อยู่อย่างนี้เนี่ยอาการจะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับหรือบางท่านเนี่ยไปใช้บริการร้านสระผมใกล้บ้าน ก็ยิ่งดีนะเอาสมุนไพรสูตรเนี่ยไปให้เขาสระให้ ที่ร้านเขาก็มีสมุนไพรเขาก็จะมียาสระผมของเขาอยู่แล้วนะแต่ก่อนจะใช้ของเขาท่านก็บอกว่าเอาของฉันสระสัก2 ครั้งก่อนแล้วครั้งสุดท้ายก็ใช้ยาของเธอก็ได้ไม่เป็นไร บริการให้เขาบริการให้เขาสระให้ ก็จะได้รับความสะดวกสบายแล้วก็เป็นประโยชน์มากนะครับอันนี้เป็นสมุนไพรที่ แก้ปัญหาเรื่องอาการปวดหัวโดยไม่ต้องกินยาไม่ต้องใช้ยาลองทำดูนะครับอันนี้คือวิธีการถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจอย่างไร จำไม่หมดจดไม่ทันสามารถโทรศัพท์พูดคุยสอบถามกับหมอนกได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ 097 009 4000 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็น วันนี้ก็มีข้อมูลดีๆที่จะมาให้ท่านหรือให้ไปแล้วนี่แหละไม่ใช่จะขอโทษให้ไปแล้วนะลองทำดูนะครับจำไว้นะมีสมุนไพรที่จะต้องทำมี2ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกเอาไปต้มแล้วกรองเอาแต่น้ำขั้นตอนแรกไม่เอาเนื้อเข้ามาเลยนะบางคนจะเข้าใจผิดว่าจะเอาใบขี้เหล็กไปปั่นไปเปิดไม่มีนะครับมันจะยุ่งกันใหญ่ เอาเฉพาะน้ำ ต้มไปในส่วนที่1ก่อนต้มเสร็จแล้วเอาเฉพาะน้ำมาต้มในส่วนที่2ในส่วนที่2นี่แหละที่จะต้องเอาเนื้อของมะกรูดมะนาวดอกอัญชันและขิงเนี่ยมาปั่นผสมกัน แล้วจึงเอามาสระผม อันนี้ เก็บไว้ได้ประมาณ20วันถึง1เดือนบางคนบอกว่าจะใส่สารกันเสียได้ไหมหมอไม่แนะนำให้ใส่นะครับถ้าท่านทำใช้เองเนี่ย ใช้เป็นแบบธรรมชาติเนี่ยก็จะดีมากๆปลอดภัย ไร้กังวลแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้สมุนไพรใกล้บ้านให้เป็นประโยชน์และถูกต้อง ได้ผลอย่างไรก็ยินดีที่จะรับฟังข้อมูลของท่านนะโทรมาแจ้งหรือจะไลน์หรือว่าจะพิมพ์ลงไปใน Facebook นี้ก็ได้ว่าทำแล้วใช้แล้วเป็นอย่างไรดีไม่ดีก็เป็นการเผยแพร่กันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและขอสวัสดีครับ